สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเมนูผัดเผ็ดโครงไก่ วัตถุดิบที่เราจะต้องใช้มีโครงไก่ ถั่วฝักยาว ใบกะเพรา แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนค่ะ เราไปทำตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นแรกใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ นำพริกแกงเผ็ดลงไปผัดนะคะ ผัดจนพริกแกงมีความหอมค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากนั้นใส่โครงไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ผัดจนโครงไก่สุกค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ ทำการผัดต่อค่ะ ถ้าใครที่ชอบโครงไก่เปื่อยก็ใช้เวลาในการผัดนานนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเติมถั่วฝักยาวลงไปค่ะ ผัดให้ถั่วฝักยาวเข้ากับพริกแกงค่ะ ทำการปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทรายขาว ผงชูรส และผัดคลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้ากันค่ะ ชิมรสชาติตามใจชอบได้เลยนะคะ เพิ่มความหอมด้วยใบกะเพราค่ะ ใครชอบหอมมากก็ใส่มากได้เลยนะคะ ที่สำคัญเราจะใส่พริกขี้หนูเป็นเม็ดลงไปเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความแซ่บเผ็ดร้อนให้กับเมนูนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมนูผัดพริกแกงโครงไก่ของเราน่าทานไหมคะ เมนูผัดพริกแกงโครงไก่สไตล์ของช่องเราก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ สามารถนำไปทำเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวก็ได้นะคะ
Wow.
ใครที่เป็นสายกับแกล้มน่าจะถูกใจเมนูนี้นะคะ Enjoy ค่ะ